ต๋อนนี้ก็แกะเปลือก แกะเปียกมันออกแค่นั้นแหละ อันนี้เป๋นหน่อไม้ซาง แต่ว่าเป๋นหน่อไม้หางขึ้นแล้ว หน่อไม้ซางเนี่ยปกติ ถ้าจะกิ๋นลำกิ๋นหวาน เปิ้นจะต้องเป๋นหน่อในดินหรือหน่อในดิน เป๋นหน่อขาวๆ สีเหลืองๆ น้อยๆ น่ะ เปิ้นจะมาต้มตึงเปียก อันนั้นน่ะหวานจวก เปิ้นจะเอามาต้มจ้ำน้ำพริก แต่ว่าอันเนี้ยบ่ได้ไปใจ๋ผ่อ ออกก่อมาปุ๊บ เลยป๊นดินมาแล้ว ก๋ายเป๋นหน่อไม้หางขึ้น หางขึ้น แต่ก็มานั่งปอก เพราะเดี๋ยวว่าจะซับส้มเอาไว้กิ๋น ใส่คั่วหก หรือไว้แก๋ง ทำเป๋นหน่อไม้ส้มนะครับ หรือหน่อไม้ดองนั่นเอง เดี๋ยวไปล้าง นี่ก็ตัดเอาส่วนแก่ๆ ส่วนบ่ดีของมันออกก่อน กบป๋ายมันออกก่อน เพราะว่าบ่ได้ใจ๊ประโยชน์อยู่แล้ว มันก็บ่ใจ้เถิงจิ๊นนะครับ มันเป๋นแค่ป๋ายบ่ได้ แล้วก็สับ จะได้แกะง่าย ถ้าเป๋นอี่จีนนี่คือเปิ้นเอามีดเลาะ แต่ผมบ่เกยเยียะนะ เยียะอย่างอี้ง่ายกว่า นี่อ่อนขนาดเนี่ย เดี๋ยวค่อยล้างเอาเนาะ อันนี้พอดีไปสวนก็เลย อันนี้เฒ่า อันนี้แก่เนี่ย เนี่ย ปาดออก เลยไปขุดมาก่อนตี้น้องเปลี่ยนบ้าน <laughs> จะมาจ่ายเอาไป เจ้าของสวนต้องได้กิ๋นก่อนเนาะ
ข่าวว่าหน่อน้อยที่อะหยังก็เอาขี้โคลบุ่มไว้หั้นหายไปแล้ว
ถูกต้องแค่บ่กี่วันเนี่ยกี่วันเนี่ย3 วัน 3 วันหรือ4 วัน ไป
อันตรธานไปเรียบร้อยแล้ว
ใจหามกำปุ๊บหายแซ่บ ประเด็นสำคัญคือ ขุดอะขุดได้ปั่นให้กินได้หน่อไม้เนี่ยบ่ว่า บ่ได้จิได้ขางแต่ว่าถ้ามาขุดของกันเนี่ยกรุณา เอาใบเอาขี้โคมูลดินที่มึงควักออกเนี่ย ขุดหน่อไปแล้วเบ้าตีขุดออกไปน่ะถมกับคือกำแดงถ้าบ่อันนั้นมูลมันจะลอยเงามันจะลอยหมายถึงว่าเงามันจะ ยกสูงขึ้นมาเอี่ยหน่อมันก็บ่ออกแล้วก็ปลายบ่พอมันจะกูดเอาเสียเข้าเสียของ ดังนั้นน่ะกินยังมีความรับผิดชอบแม้ว่าปัจจัยของตกเตาก็ควรจะต้องช่วยกันพอคือถึงเจ้ามันแด อ้วนทำไร ไอ้อ้วนหากินนอสดได้นะไซยาไนด์นะหมู เปียกนอกระเด็นออกไปปุ๊บ ไอ้อ้วนมันชอบดมกลิ่นหน่อไม้ใบไม้ไม้ไผ่ไม้ไผ่ใหม่ๆมันชอบดม
เออ หอมนะ งั้น ส่วนหนุ่มกรอยู่นู่น บูบอยู่หลังปูน
เนี่ยอันนี้นี่เกิดจากเสียมตั้งโดนข้างกรแล้วเริ่มเน่า ก็น่าจะปีน้องเป็นบ้านนะมาจ่วยตั้งนะ หนอมันก็จะรักษาตัวมันเองตัดหั่นก็จะแข็งแก่เลยซึ่งเขาจะต้องปาดออกนะ เนี่ย หน่อไม้ ซางก็คือเวลาต้มแล้วหน่อมันจะเป็นสีแดงหยอดมันนะ แต่กลับมาใจปัญหาคือบางคนกลัวไง อย่างกระนอมีพิษ แต่หน่อไม้ทุกชนิดมีพิษนะ <laughs> นั่นน่าจะกินก็คือระวังนะไซยาไนด์ ของโปรด <laughs> กินแล้วจะปวดหัวเข่าเด้อ
แล้วจะได้มาก
ก็คนตุกกับมีอย่างกินก็กินก็
อืม
กินตามพ่อตามแม่เนี่ยได้อะเขากินกันไหมอย่างนี้อ่ะ เขาฮักให้กิ๋นอย่างอี้ก็ต้องกิ๋นอย่างอี้ กิ๋นตวยเขา หางสุดท้ายละ วันนี้จะซับส้มนะครับ ยัดใส่นี่ไว้ เพราะว่าจะกิ๋นสดก็มีใส่ในตู้หั้นไว้แล้ว เสร็จเรียบร้อย ไปล้าง จบครับ ล้างแล้วก็มาฟักหรือมาสับนะ เดี๋ยวมาผ่าผ่อ โอเค เดี๋ยวเฮามาสับกั๋น สับก็เหมือน แล้วแต่นะฮะ บางคนจะฝาน เอามีดสองคมฝานเป๋นแผ่นก็ได้ แผ่นก๋มแผ่นข้างได้หมด อันนี้ในส่วนของก๋านดองนะ แต่ว่า หรือใผจะสับหื้อเป๋นเส้นก็ได้เหมือนกั๋นหมด แล้วอยู่ตี้ว่าอันเจ้าตั๋วฮักมักแบบไหนนะฮะ แบบอี้ก็กิ๋นง่ายดี มันย่อยดี สับนะครับ ก็ฝาน ซอยออก เอาติ่นหนาติ่นบางได้หมด ต๋ามใจ๋มัก เหมือนซับมาเตะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เนี่ยฮะ ก็จะได้เป็น ตินประมาณนี้นะครับ ก็ซับจนหมดนี้ เดี๋ยวเรารอดูนะครับว่าซับเสร็จ ปาดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะแยกอย่างไรต่อ
Cool.
ง่ายฮะมีอย่างยากเลย
Oh, I have never seen anything like this.
นี่ก็ซ่อมแหมน้อย ถ้าตินมันใหญ่กว่าขามปาก ก็ไหลซ่อมเหียน้อยแต่ถ้าแบบบ่ซีเรียสเพราะ หันแข็งๆอีนะบึดตอนเป็นนอดองตอนโดนน้ำเกลือไปปุ๊บมัน อ่อนนบเนบหากันหมด จบข่าว เนี่ยเป็นเส้นเป็นสายหมดละ นี่ก็ฝาน เขาได้ตินหนาตินบาง ตามใจไฟมากเลย หรือเอามือยักแบบโบราณอย่างนี้ก็ได้นะนี่เป็นของว่ายักหน่อไม้บ้านอื่นบ่ฮู้นะแต่บ้านผมฮ้องว่ายักหน่อไม้ พอแล้ว เมินไป